สบายดีเอื้อยอ้าย มิตรสหายน้องนุง ลูกหลานเหลนลอด ฮอดกัลยาณมิตร ตามรอยฮอยผู้ไท ชุดนำห้อยนายตา หาทางมายาผู้ จุกที่สาม ลาเว้าประวัติผู้ไท ตัดตอนมา มองย้ายจากฝั่งซ้ายมาฝั่งขวา สมัยกรุงธนบุรีมาฮอดรัตนโกสินทร์ ส่วนก่อนหั้นก็ได้ผู้เว้าหลายแล้ว อ้างอิงจากการศึกษาค้นคว้าวิจัยของจินตนา ลิ่นโพสาร เพิ่นเป็นนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เฮ็ดวิจัยเรื่องย้อนรอยประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมผู้ไท ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ฮอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขอขอบคุณที่อนุญาตให้เผยแพร่เด้อ การอพยพของเผ่าผู้ไท จะหน้าน้อยอ้อยหนุ่มหรือน้ำน้อยอ้อยหนุ่ม หลายคนก็เว้ามีคือเดียว จินตนา ลิ่นโพสาร เพิ่นอ้างจะพระโพธิวงศา ชื่อเดิมว่าโอน ติสโล พศสองพันห้าร้อยสิบห้า อยู่หน้า สามร้อยห้าสิบเจ็ด ว่า เมืองน้ำน้อยอ้อยหนุ่ม หึ่นกับเมืองไลเมืองกุง ท้าวก่อ หัวหน้าเผ่าผู้ไท เกิดขัดแย้งกับผู้ปกครอง จังควบคุมครอบครัวผู้ไท ไปขอสมัครหึ่นกับเจ้าอนุรุทธ แล้วจังได้ไปอยู่เมืองวัง จากการสืบค้นเจ้าอนุรุทธอยู่ระหว่าง พศสองพันสองร้อยแปดสิบ ฮอด พศสองพันสามร้อยหกสิบสอง เป็นเจ้าผู้ครองเมืองเชียงทองหรือหลวงพระบาง ลำดับที่เจ็ด ระหว่าง พศสองพันสามร้อยสามสิบสี่ ฮอด พศสองพันสามร้อยห้าสิบเก้า สมัยนั้นหลวงพระบางกับเวียงจันทน์ต่างกะหึ่นกับสยาม ยังมีท่านในโฮม ขณะเดียวกันทางเวียงจันทน์ก็เป็นโสงห้องสมัยเจ้าอินทวงศ์ต่อเสือเจ้าอนุวงศ์ เจ้าอนุวงศ์ครองราชย์ปี สองพันสามร้อยสี่สิบแปด ฮอดปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โสงห่างจากเจ้าอนุรุทธประมาณ สิบสี่ ปี ถ้าพิจารณาแล้วก็ยังมีสรุปว่าละเสือตามข้อมูลเลย แต่มีข้อมูลว่าเมืองแถงอยู่ในปกครองของหลวงพระบาง เรื่องการอพยพเข้ามาสยาม จินตนา ลิ่นโพสาร อ้างจากบุญยง เกตเทศ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หน้า สามสิบสี่ ว่า การกวาดตอนไทยมาสยาม เริ่มสมัยกรุงธนบุรี พศสองพั พันสามร้อยยี่สิบสอง มาจากเมืองพัน เมืองโมย เมืองไร่ เมืองล่าง ในอาณาจักรเมืองแถง โดยสรุป สมัยกรุงธนบุรี ที่อพยพมา คือจะสิบสองจุไทย แขวงหัวพันทั้งห้าทั้งหก เมืองแถง ซ้ำเหนือ เธอไปอยู่ทางภาคกลางของสยาม เธอที่สองมีหลายกลุ่ม คือผู้ไทย ลาว กะเลิง คา โยย ยอ โซ มาจากเมืองวัง มหาชัย ตะโปน เมืองพิน เมืองนอก เพื่อมาหามองอยู่ ในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรืออีสานของไทย ปัจจัยสำคัญของการอพยพเพิ่นว่าได้อยู่สามอย่าง คือหนึ่งเกี่ยวกับทรัพยากร น่าละหมายถึงทรัพยากรบุคคล หรือทรัพยากรมนุษย์ อันที่สองคือการเมืองภายในของผู้ไทย มีการแย่งชิงอำนาจการปกครอง อันที่สามคือเรื่องของสงคราม สมัยนั้นก็เป็นเรื่องของการปราบฮอ แล้วก็การไปปราบโหเมืองที่แข่งเมือง พ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบแปด รัชกาลที่สาม โปรดเฮอเจ้าอุปราชตัสสะ เมืองเวียงจันทน์ ตอนนั้นเพิ่นลงมาอยู่กรุงเทพ รับอาสาไปร่วมพล โหเมืองลาวฝ่ายตะวันออก และก็โปรดเฮอเจ้าพระยามหาสงคราม เป็นแม่ทัพไปอพยพคนจากเวียงจันทน์ ตะโพน เมืองปิ่น เมืองนอก เมืองเชียงหม เมืองผาบัง เมืองคำเกิด เมืองหาว เมืองเชียงดี เมืองก่าย จินตนา ลิ่นโพธิ์สาร เพิ่นยังอ้างงานวิจัย ของสุวิทย์ ธีรศาสตร์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด หน้ายี่สิบหก ว่า หลายชาติพันธุ์ ทั้งผู้ไทย ลาว กะเลิง ญ้อ ข่า ห้ามโขงมาหลายกลุ่ม คือ กลุ่มที่หนึ่ง ผู้ไทยเมืองวัง สมัครใจตั้งบ้านอยู่สหัสขันธ์ กาฬสินธุ์ ประมาณสามร้อยคน อยู่บ้านโพน บ้านหนองยางเหนือ บ้านหนองยางเตอ บ้านเพิง บ้านทงคอก บ้านเก้าเด้อ บ้านขะโมง หนองสะพัง บ้านดงไล บ้านดอนเพิง อยู่อำเภอขะโมง คือบ้านค้อ บ้านหนองช้าง บ้านหนองแซง บ้านจาน และบ้านท้า กลุ่มที่สอง ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสอง คน สมัครใจอยู่ตำบลบัวขาว อำเภอกุชินาราย ห้าหมู่บ้าน ตำบลแจนแลน คือบ้านคำกัง บ้านมะนาว บ้านเหล่าใหญ่ บ้านเหนือ ตำบลภูแลนช้าง เดี๋ยวนี้เป็นเขตของอำเภอนาคูกับอำเภอเขาวง สี่หมู่บ้าน ตำบลทรงเปย หกหมู่บ้าน ตำบลคุ้มเก่า สิบเอ็ด หมู่บ้าน ตามรอยฮอยผู้ไท ชุดนำห้อย นายตา หาทางมาญาผู้ จุกที่สาม เว้าเรื่องกลุ่มผู้ไทกับชาติพันธุ์อื่น อพยพห้ามจากฝั่งซ้ายมาฝั่งขวา หากเว้าได้สองกลุ่ม ยังมีทันจบเด้อ กลุ่มไทคำหว้า ตามการสืบค้นของลุงเคนสิงห์ ว่ามานำหลังกลุ่มนี้ คือมาเอง มีในผู้บังคับมา เธอฟังในประวัติไทคำหว้า ตอนหนึ่ง ปรับปรุง อัปโหลดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เด้อ ขอขอบคุณทุกกำลังเจอ ฮักแพงแบ่งปันคือเก่า สบายดี